แนะนำนะฮะร้านนี้มากัน สิบสี่ คน เจ็ดพัน บาท เตรียมตัวไปไหว้พระกันนะฮะ ขับจากวัดไม่เกิน สิบ นาทีนะคือเหมือนเขาดัดแปลงจากขนมไทยให้มีความ modern มากขึ้น สวัสดีครับกลับมาอีกแล้วสำหรับ Bagache Channel นะฮะก็วันนี้อยู่ที่อยุธยานะ เมื่อกี้เข้าไปกินมาเรียบร้อยแล้ว insert ภาพให้ดู กุ้งร้านนี้เขา perfect จริงๆนะไหลบัวยำถั่วพูต้มยำแกงเลียงเนี่ยทุกอย่างนี่คือได้หมด perfect มากแนะนำนะร้านนี้มากัน สิบสี่ คนอิ่มทุกคนราคาดีด้วยทั้งหมดเนี่ยเบ็ดเสร็จ เจ็ดพัน บาทมีส่วนลดบัตร ยู โอ บี หรืออะไรพวกนี้ด้วยขับรถจากกรุงเทพมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วก็เดี๋ยวจบจากที่นี่แล้วอ่ะเราก็จะไปที่วัดพนัญเชิงกันต่อวันนี้ one day trip อยุธยาครับ ไป โอเคครับเราถึงเรียบร้อยแล้ววัดพนัญเชิงนะฮะเตรียมตัวไปไหว้พระกันนะฮะพกเงินสดแบงค์ร้อยแบงค์ยี่สิบเลยฮะถ้าไม่มีก็มีให้แลกตรงนี้ข้างหน้านะฮะโอเค เดินมาไหว้พระในวัดพนัญเชิงนะฮะตอนนี้เราอยู่ในโซนเจ้าแม่สร้อยดอกหมากนะฮะก็เป็นชั้นสองให้ขึ้นมาไหว้ข้างบนนะฮะเมื่อกี้ก็ไปไหว้โบสถ์ใหญ่มาแล้วซึ่งโบสถ์ใหญ่ก็ เป็นพระพุทธรูปใหญ่มากน่าจะประมาณ สองสาม ชั้นหรือ สี่ห้า ชั้นได้เลย สูงมากแล้วก็อลังการมากนะฮะก็ส่วนตัวผมเคยมาครั้งแรกเนาะ ก็มาถวายผ้าก็ถ้าใครเคยมาไม่เคยมาไงพิมพ์คุยกันด้านล่างได้เลยก็วัดค่อนข้างใหญ่ที่จอดรถหลายโซนมากค่อนข้างเยอะนะฮะจอดได้ทั้งหมดเลยเลย ก็ก่อนเข้ามาให้ถอดรองเท้าวางไว้หรือว่าถ้าใครไม่มีเงินสดหรืออะไรเงี้ยก็ สามารถสแกนบริจาคได้ในหลายๆที่เลยนะฮะก็ไปกันต่อเนาะ จบเป็นที่เรียบร้อยครับวัดพนัญเชิงก็ไปคาเฟ่กันต่อฮะคาเฟ่ชื่ออะไรนะ
เทวา
เทวาใช่เหรอวะ
เทวาคาเฟ่
ใช่เหรอ
ใช่ออมบอก
เทวาคาเฟ่แปลกๆชื่อ
ชื่อหมกราลิเก
ไปกันต่อฮะเดินทางจากที่นี่ประมาณสิบห้านาทีถึงครึ่งชั่วโมง
ไม่ถึง
ไม่ถึงเหรอ
หกนาที
จากนี่หกนาทีฮะจากนี่หกนาทีโอเค ไปกันต่อครับผม
เทวาคาเฟ่จริงๆ
มาอยู่ที่ร้านเทวาคาเฟ่ ขับจากวัดไม่เกินสิบนาทีนะฮะรสชาติอาหารโอเคเลยนะขนมแบบดูอลังการยิ่งใหญ่มากคือเหมือนเขาดัดแปลงจากขนมไทยให้มีความ modern มากขึ้นรวมๆก็รสชาติดีนะกาแฟโอเคอเมริกาโน่แก้วละเก้าสิบห้าบาทแต่ขนมก็ราคาแอบสูงนิดนึงแต่ก็เทียบกับรสชาติก็ใช้ได้เลยก็ใครผ่านมาแถวนี้มีโอกาสก็แวะมาลองกันนะฮะ เทวาคาเฟ่นะฮะติดๆกันมีร้านอาหารด้วยแวะมาถ่ายรูปเลยอะไรก็ได้สวยดีนะฮะก็เดี๋ยวไปเจอกันวัดต่อไปเนาะ ก็เรียบร้อยนะครับวัดหน้าพระเมรุ ก็มาถึงเรียบร้อยเมื่อกี้เข้าไปไหว้เรียบร้อยแล้ว ที่นี่จะมีแก้กรรมด้วยเขาจะให้ไหว้พระข้างล่างนะฮะแล้วก็ไปแก้กรรมก่อนแล้วก็ค่อยขึ้นไปไหว้พระในโบสถ์นะฮะ ถ้าใครจะทำทำตาม step นี้ได้เลยแต่ถ้า ใครจะไหว้พระธรรมดาก็ไหว้พระข้างล่างแล้วก็ขึ้นไปไหว้พระในโบสถ์นะครับเท่านี้ก็น่าจะโอเคละถูกผิดยังไงก็ขออภัยนะฮะข้อมูลก็ไม่ได้มาบ่อยๆวัดเดี๋ยวไปลุยกันต่อฮะไม่รู้ว่าจะไปไหนกันต่อนะติดตามไปดู ไป โอเคฮะก็กลับมาขึ้นรถอะไรเรียบร้อยแล้วไหว้พระเบ็ดเสร็จจบ complete นะฮะ ก็จบทริปอยุธยา one day นะครับครึ่งวันได้แหละแต่สบายๆไม่ต้องรีบมากก็ตีไปเลยวันหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะสำหรับช่อง Bagache นะฮะก็พยายามจะกลับมาทำถ้า ใครมีไอเดียหรืออยากให้ทำคลิปรีวิวอะไรก็ พิมพ์ใต้คอมเมนต์กันได้เลยไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับ Bagache Channel วันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะฮะเจอกันนะทุกคน